สวัสดีเพื่อนเม่าสายคริปโตทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mao Rocketeer ช่องสำหรับพลพรรค XRP Army และท่านที่สนใจในระบบนิเวศของ XRPL นะครับ มาในวันแดงเดือดมาให้กำลังใจนะ แล้วก็มาช่วยให้ตั้งสติกันนิดนึงนะ เพราะว่าเข้าใจว่ากำลัง panic กันเต็มรูปแบบกราฟเนี่ยนะ panic อย่างที่คุยเมื่อ EP ที่แล้วนะ มีพูดตอนท้ายที่คุยเรื่องกราฟกันนะ บอกว่าถ้าเกิด panic ใช่ไหมมีโอกาสลงมาถึงจุดห้านะ ตอนนั้นยังอยู่จุดหกกว่าๆนะแล้วมันลงมาจริงๆนะ คราวนี้ลงมาแล้วเนี่ยทำยังไงดีนะ ส่วนตัวนะต้องบอกก่อนเป็นความเห็นส่วนตัวในเรื่องของเออการตัดสินใจเนี่ยต้องตัดสินใจเองนะแต่ว่าผมให้เรื่องของแนวความคิดแล้วก็เรื่องของโอกาสแล้วกันในเรื่องของการวิเคราะห์นะ เอ่อถ้าถามว่านาทีนี้ยังไม่ได้ขายเลยเป็นผมนะผมเองยังไม่ได้ขายเลยนะตัวผมเองเนี่ยถามว่าอย่างนี้มันลงมาเนี่ยโอ้จะถึงทุนอยู่แล้วถึงผมจะมีการสะสม XRP แล้วได้ปริมาณที่มากขึ้นต้นทุนลดลงเลยนะแต่ก็เรียกว่าใกล้เฉียดแต่หัวใจจะวายอยู่เหมือนกันนะ แต่ยังไม่ได้ขายเลยนะเหตุผลคืองี้เหตุผลมองว่าลักษณะของกราฟเนี่ยมันค่อนข้างจะ panic แล้วก็ oversold พอสมควรนะ oversold เนี่ยดูจาก RSI ชัดมากเลยนะลงมาอยู่ป้วนเปี้ยนแถวต่ำสามสิบเนี่ยนะโอกาสที่จะลงต่ออีกแรงๆเนี่ยนะ ป๊อปมันน้อยนะใช้คำว่าป๊อปมันน้อยเป็นไปได้นะผมดูแนวไว้เนี่ยถ้าเกิดจะลงต่ำกว่านี้เนี่ยอาจจะได้ถึงสัก ศูนย์จุดสี่ห้า สี่สิบ เต็มที่แต่ผมคิดว่าน่าจะยังเอาอยู่แถวนี้นะน่าจะเอาอยู่นะครับนะเต็มที่ก็ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วมั้งนะที่ที่ถ้า ศูนย์จุดสี่ห้า นะผมมองเงี้ยมันอาจจะมีการเด้งขึ้นไปใช่ไหมเพื่อไป test จุดหกอีกรอบหนึ่งคือกรอบตอนนี้สั้นๆนะ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก ราคาไทยเนี่ย สิบแปดถึงยี่สิบ บาทนะโดยประมาณนะ เล่นกรอบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามันจะมีลงมานะอาจจะเฉียดลงมาหลุดอีกนิดนึงนะแล้วตรงเนี้ยมันจะเกิด bullish divergence ใน RSI อันนี้พูดเผื่อไว้ก่อนนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นไปได้นะแต่อีกอย่างคือตรงเนี้ยอาจจะเอาอยู่แล้วก็ sideway ไปเลยก็ได้ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก ระยะสั้นๆนะครับกรอบใหญ่สุดเลยนะ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเก้า เนี่ยคือกรอบใหญ่ในช่วงนี้นะครับนะแต่แน่นอนฮะตอนนี้แนวต้านข้างบนมีเยอะนะมองทีละทีละขยักก็ได้เช่น ศูนย์จุดหก เป็นแนวเบื้องต้นนะ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะนี่ก็เป็นเป็นแนวต้านด้านบนนะครับนะ แต่อย่าเพิ่งพูดถึงมันเลยนะเอาเอาแนวแนวก้นก่อนดีกว่านะเพราะฉะนั้นอย่างแรกก่อน ด้านล่างนะด้านล่างเนี่ยนะส่วนตัวผมมองว่านี่คือแนว panic แล้วนะครับนะโอกาสที่จะลงต่อแรงๆเนี่ยผมมองว่าป๊อปมันมีไม่ค่อยเยอะละนะโอกาสน้อยนะโอกาสน้อยต้องมีเรื่องมาช่วยเสริมนะช่วยถีบนะอาจจะเป็นไปได้นะแต่คราวนี้ต้องดูเพื่อนฝูงประกอบกันมาดูวันนี้จะมีเรื่องน่าสนใจจะมาให้ดูนะจะให้ดูลูกๆของ XRP แล้วก็จะเล่าให้ฟังถึงบางอย่างช่วง Hamburger Crisis ที่มันน่าสนใจนะอ่ะมาดูพี่ใหญ่ก่อนนะมาดูพี่ใหญ่ก่อนเพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดจะลงนะไม่ลงคนเดียวนะไปด้วยกันนะไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะเออแต่จริงๆกราฟ XRP อาจจะไม่ค่อยสวยเมื่อเทียบกับพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่จริงๆนาทีนี้กราฟสวยกว่าฮะ นะ บี ที ซี เนี่ยก็ต้องลุ้นเหมือนกันเพราะว่า low ครั้งที่แล้วใช่ไหมแถวๆ สามหมื่น ใช่ไหม สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น เนี่ยค่อนข้างจะ critical นะหรือว่าซีเรียสนะ อันนี้ผมให้ดูกราฟแบบ week นะ ลงมาก็ลึกสุดแล้วเหมือนกันนะถามว่าถ้า บี ที ซี จะหลุดตรงนี้ใช่ไหมมีกรอบราคาอยู่เหมือนกันนะผมดูไว้ก็คือเนี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย ของระดับเดือนนะโทษทีระดับ week ครับโทษทีนะ แถว สองหมื่นห้าพัน นะแล้วก็จะมียอดยอดของ high เมื่อปี สิบแปด ก็คือแถว สองหมื่น หมื่นเก้าพัน สองหมื่น นะเพราะฉะนั้นถามว่างี้ ราคา panic ของ บี ที ซี เนี่ยผมมองกรอบนะประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับนะอันนี้คือกรอบที่เรียกว่าถ้ามันจะ panic อีก step นะแล้วก็ถ้า บี ที ซี เนี่ย สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน นั่นแหละฮะ XRP ก็ ศูนย์จุดสี่ เป็นไปได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นเป้าที่ไว้มองนะสำหรับคนที่อาจจะใช้วิธี ค่อยๆสะสมใช่ไหมอ่าหรือว่าในเรื่องของการจะ ดี ซี เอ นะครับอันนี้ก็ให้เป็นแนวคิดไว้นะครับนะ กลับไปทบทวนนิดนึงแล้วแล้วถามว่าเออเออจะจะกล้าซื้อเนี่ยนะจะกล้ากล้าคลิกเหนี่ยวไกนะมันมันต้องอยู่บนสมมติฐานอะไรบ้างมันต้องกลับมาดูตั้งแต่คลิปแรกๆของผมเลยนะตั้งแต่เราคุยเรื่องมูลค่า XRP ใช่ไหมว่าเฮ้ยในเรื่องของมูลค่าที่เหมาะสมของ XRP เนี่ยมันควรจะเท่าไหร่นะย้อนกลับไปนะดูประวัติศาสตร์นะ XRP เนี่ยนะผมไม่ต้องเปิดกราฟประจำได้นะ all time high คือ สามจุดสาม เหรียญใช่ไหมอ่านั่นคือนั่นคือราคาที่เราคุยกันเสมอมาว่า all time high สามจุดสาม เหรียญเนี่ย ถ้า bull run มันจะจบใช่ไหมมันควรจะได้เห็นสักครั้งหนึ่งนะ สามจุดสาม เหรียญราคาตอนนี้ ศูนย์จุดห้า นะโอ้โหด้านบนอีกตั้ง หกเอ็กซ์ ใช่ป่ะตั้ง หกเอ็กซ์ กว่านะเพราะฉันถามว่าถึงแม้ไปไม่ถึงบนสุดเนี่ยนะเอา high รอบที่แล้วประมาณสองเหรียญใช่ไหม เราอยู่ทางกรอบล่างแล้วนะเออเราอยู่ทางกรอบล่างนะถามว่า สามจุดสาม เหรียญเนี่ยนะเมื่อปี สิบแปดเนี่ยนะ Ripple ไม่มีลูกค้าลูกค้าแทบไม่มีเลยมีน้อยมากนะ XRP เนี่ยการใช้ utilization ecosystem แทบไม่มีเลยนะมันยังไปตั้ง สามจุดสาม เหรียญได้แล้วปัจจุบันเนี่ยนะ ecosystem เนี่ยใหญ่โตแอบซ่อนกันอยู่นะเดี๋ยวจะเอารูปมาโชว์ให้ดูนะแต่ปรากฏว่าเราเนี่ยนะเราเนี่ยอาจจะหวั่นไหวไปเองนะพื้นฐานมันโตสวนกับราคานะโอเคถ้าเป็นลักษณะแนว วี ไอ ก็คือตอนนี้มูลค่าที่แท้จริงเนี่ยมันต่ำกว่า under value ในมุมผมนะโอเคเพราะฉะนั้นถามว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมยังถือ XRP ด้วยความสบายใจแต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมพูดทุกคลิปเสมอนะบอกเอาละ แล้วแล้วอยู่เฉยๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะ ในเรื่องของตัว XRP ที่อยู่ในมือนะ เราอาจจะต้องมีการนำไปเทรดใช่ไหมกับเหรียญลูกนะมาดูเหรียญลูกน่าสนใจมากนะผมอยากให้ดูนิดหนึ่งอ่ะอย่างเช่นมีอะไรบ้างอ่ะสมมติ อี คิว Equilibrium ลองดูกราฟนะทุกคนลองดูกราฟนะโอเค อี คิว ใช่ไหมคุณดูกราฟเนี่ยมันดูเป็นขาลงไหมกราฟของ อี คิว เนี่ยดูแล้วไม่เป็นขาลงนะเออ อี คิว เนี่ยชัดมากเลยว่าเป็นลักษณะ sideway up โอเคไหมสังเกตไหม หรือมาดูนี่ฮะนะ ซี เอส ซี เหรียญเหรียญเอ่อ <laughs> Casino Coin สังเกตไหมฮะนี่ก็นี่ก็ทำท่าเหมือนจะไปเนี่ยนะครับนะลักษณะไม่ downtrend แน่นอนในส่วนของกราฟอันนี้กราฟ time frame day นะ หรือที่บอกฮะดูใครกันดูเอ่อ Songbird นะครับนะ Songbird เนี่ยก็เป็นไงฮะยกนะค่อยๆยกก้นยก high ยก low อย่างเงี้ยนะครับนะ หรือนะฮะให้ดูโซโลเหรียญที่เราเคยเทรดกันอย่างเมามันนะอันนี้ก็น่าสนใจนะยืนทำ bull flag มั้งเนี่ยนะขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะแล้วก็อาจจะดูมีโอกาสขึ้นอีกนะทั้งที่ช่วงที่ผ่านมานะครับนะสังเกตนะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาของเหรียญแม่เนี่ยลงกันหนักหน่วงมากแต่เหรียญพวกนี้ไม่ลงเลยนี่คือจุดที่น่าสนใจนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงพยายามเชียร์ประจำเลยว่าเอ๊ะเราควรจะลองเอ่อเปิด กลยุทธ์ใช่ไหมเพิ่มกลยุทธ์ในการเทรดพวก XRPL token นะบ้างหรือเปล่านะครับอันนี้คือประเด็นนะอ่านะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างนะส่วนแนวรับแนวต้านเนี่ยอาจจะต้องมาดูอีกทีนึงเป็นรายตัวนะแต่แต่อย่างที่บอกนะบางตัวก็ดูไม่ค่อยยากอายกอย่างเช่นโซโลใช่ไหมถามว่าราคาแถวนี้ใช่ไหมก็เป็นทั้งจุดรับจุดจุด cut เลยนะถ้าเกิดมองเชิงเทคนิคง่ายๆนะครับถ้าเกิดมันหักปุ๊บลงมาก็ cut นะอาจจะโดนไม่เยอะนะครับนะอันนี้คือกรณีมี XRP ในมือนะโอเคถามว่าถ้าใครไม่มีจะไปซื้อเนี่ยต้องไปเปิด Bitrue นะผมมีไอ้ XRPL token คลิปที่เคยสอนไว้แล้วว่าต้องเปิดอะไรบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะนี่เห็นไหม อี คิว ใช่ไหมก็ทำท่าค่อยๆยกนะอันนี้คือลักษณะของกราฟที่ อยากจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะช่วงเอ่อ อะไร hamburger crisis นะ ช่วง hamburger crisis เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบก็คือว่าตอน สองพันแปด สองพันเก้า ตอนที่ลงนะตอนที่หุ้นลงนะมันลงทุกตัวนะตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางนะลงเกลี้ยงเลยไม่มีตัวไหนที่เรียกว่าจะขึ้นสวนนะเพราะฉะนั้นการที่มันมีเหรียญตัวเล็กๆใช่ไหมครับที่มันทำท่า จะขึ้นสวนไปได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะมันน่าจะเป็นหลักฐานอันนึงนะครับนะอันนึงที่บอกว่าเอ้ยเราน่าจะไม่ได้เปลี่ยนร่างกายเป็นเขาเรียก bear market สมบูรณ์แบบนะคืองี้คือถามว่าตอนนี้เราอยู่โหมดหมีแน่ๆอันนี้ใช่นะแต่ว่าหมีระยะที่บอกระยะสั้นหรือระยะกลางนะน่าจะไม่ใช่หมีแบบ สองสาม ปีเออนี่คือประเด็นแล้วกันเพราะว่าไอ้ที่ถกเถียงกันในวงการนี่คือว่าเอ้ยเราเข้าสู่หน้าหนาวใช่ไหมเป็นตลาดหมีต้องรออีก สองสาม ปีหรือเปล่านะครับนะถ้าใครเคยดูเรื่องของการพยายาม mapping ตัว cycle ใช่ไหมผมมองว่า cycle เนี้ยระยะเวลามันก็ยังสั้นเกินไปนะเอ่อ bull run ปีที่แล้วนะโทษที cycle ที่แล้วเนี่ยมันประมาณเอ่อหนึ่งปีนะ เอ่อกว่าๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถามว่าของเราเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเรายังเรายังไม่ได้ bull แบบเต็ม steam เลยนะมันก็เลยรู้สึกแปลกๆถ้าเกิดจะบอกว่าจบรอบเหรียญหลายๆเหรียญก็ยังไม่มานะครับนะยังมีเหรียญอีกหลายตัวนะที่ยังไม่เคยกลับไป all time high ที่ สองพันสิบแปด นะซึ่งนี่ก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่น่าสนใจว่าเอ๊ะมันจะจบรอบจริงหรือเปล่านะครับนะแต่ไม่ได้บอกว่าสถานการณ์สดสวยตอนนี้นะโอเคอย่างที่บอกใส่เสื้อแดงมาให้เข้าธีมว่ามันแดงนะอ่ะทวนใหม่นะ ศูนย์จุดห้า นะครับนะเอาอยู่ไหมนะภายในวันสองวันนี้ต้องลุ้นให้อยู่ก่อนนะครับนะ บี ที ซี ใช่ไหมประมาณ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น ต้องพยายามเอาให้อยู่ก่อนนะครับนะถามว่าอ่ะเอ่อ XRP ถ้าหลุด ศูนย์จุดห้า นะครับสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้คือ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับนะ แล้วมันจะต้องมาพร้อมกับ บี ที ซี ใช่ไหมช่วง สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับนั่นคือลักษณะของกรอบที่ว่าจะไปด้วยกันนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะตัวมูลค่า XRP อาจจะลดใช่ไหมทางแก้บอกแล้วนะ XRPL token นะครับนะกราฟคนละเรื่องเลยนะกราฟเป็นลักษณะของ sideway up บางตัวออกออกแนวจะจะจะขึ้นเป็น up trend ด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นหลักฐานที่อยากจะบอกว่ามันมีทางหนีที่ไล่นะแต่ว่าเราต้องปรับกลยุทธ์นะบางทีการกลัวอย่างเดียวใช่ไหมมันไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไรนะสำหรับตลาดหุ้นจริงก็เหมือนชีวิตฮะมันมีปัญหาตลอดเวลาฮะต้องต้องรู้จักแก้ไขเวลาเกิดเหตุไม่ไม่คาดคิดนะครับแล้วก็เวลาลงทุนอาจจะต้องมองลักษณะภาพใหญ่ก่อนคือถ้าเกิดเราคิดจะตีหัวเข้าบ้านเดียวใช่ไหมประเภทว่าเข้าปุ๊บตีหัวเข้าบ้านออกเลยอะไรเงี้ยเอ่อพลาดทีก็ทุกข์ทรมานใช่ไหมอาจจะต้องมอง time frame เป็นลักษณะนักลงทุนนะสมัยหนุ่มๆผมก็เล่นเป็นนักเก็งกำไรค่อนข้างจะ จีจ้าจบในวันอะไรเงี้ยนะแต่พอยิ่งอายุเยอะเดี๋ยวรู้สึกว่า เวลาไปเล่นอย่างนั้นเนี่ย โอกาสชนะจริงๆมันน้อยนะครับนะเพราะว่าพอเรามองสั้นๆเนี่ยมันจะมี noise มี whiplash ใช่ไหมมีพวก error เยอะแต่พอมองเป็นลักษณะของภาพใหญ่เนี่ยนะโอกาสชนะมันสูงขึ้นอ่ายิ่งยิ่งมองยาวๆเนี่ยโอกาส probability ในการชนะเนี่ยสูงขึ้นนะแล้วก็อีกที่บอกนะพยายามอย่าเล่นโดยกู้ยืมเงินใช่ไหมอย่าอย่า over trade นะเอ่ออย่าพยายามเล่น leverage มากๆนะครับนะอันนั้นก็เป็นเป็น basic อะนะครับส่วนใหญ่ที่เราเดือดร้อนเนี่ยเราเดือดร้อนเพราะอะไรเราไปฝ่าฝืนกฎ basic ใช่ไหมเราไปยืมเงินมาเล่นถูกไหมเราเล่น leverage เกินตัวถูกไหมครับนะเอาเงินที่ต้องไปจ่ายค่าเทอมลูกเนี่ยมาเล่นอย่างเงี้ยสมมตินะเอาเงินที่ต้องต้องจ่ายค่ารถอย่างเงี้ยมาเล่นอย่างเงี้ยถูกไหมมันก็เดือดร้อนนะมันไม่ได้เดือดร้อนเพราะตลาดทำเรานะเราทำตัวเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่อาจจะต้องปรับนิดหนึ่งคือ คนเราพลาดกันได้ฮะแต่ว่าเราต้องรู้จักเรียนรู้ในความผิดพลาดนะเพราะฉะนั้น อันนี้พูดจากคนที่ผิดพลาดทุกทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมานะแต่แต่ไม่เคยเอาตังค่าโรงเรียนลูกไปไปไปเล่นนะสมัยก่อนเรียกว่า over trade นะก็คือเอ่อใส่แบบโอ้โห all in หมดหมดหน้าตักหรือบางทีผมก็เคยเล่น margin นะโอเคเล่นพวก T F E C leverage เล่นหมดละนะครับนะเล่นจนรู้ว่าเออเล่นแบบง่ายๆอย่าไปทำอะไรซับซ้อนนะครับนะจะมีโอกาสระยะยาวนะครับที่จะชนะมากกว่านะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนมากไว้นะครับก็หวังว่ากรอบเนี่ยคงใช้ประกอบได้นะแล้วก็ทำให้ทุกคนช่วยตกตะกอนใจเย็นๆนะเพราะว่านาทีเนี้ยถ้าถามผม มันนี่ประโยชน์ละมันลงมาถึงแนว panic เรียบร้อยแล้วคุณมา cut ตอนนี้นะโอกาสที่จะ cut แนวล่างสุดใช่ไหมหรือใกล้ล่างสุดสมมติถามว่าลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะกับกับตอนนี้ถืออยู่เนี่ย cut ไปเสร็จปุ๊บ ก็ไม่กล้ารับคืนถูกไหมนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครถือ spot นะใครถือ spot อันนี้อยู่เฉยๆดีกว่าในความเห็นส่วนตัวของผมนะส่วนถ้าใครเล่นพวก leverage อันนี้อาจจะต้องตัดสินใจคือถ้าเกิดมันหลุดแล้วก็คุณเสียหายมากเลยคุณคุณก็อาจจะต้อง stop loss ตามระบบคุณนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเล่น future เล่น leverage เนี่ยอันนี้คนละแนวนะครับมันไม่สามารถจะถือเฉยๆได้นะเพราะว่า บางทีเมื่อถึงจุดที่ที่มันหลุดจริงๆนะ มันก็ต้องยอมแพ้นะครับนะ ก็เป็นข้อควรระวังแล้วกันที่ฝากไว้นะครับนะโอเคนะก็หวังว่าคงจะช่วยให้ สงบเสียอารมณ์ได้บ้างนะครับนะแล้วก็ลองไปทบทวน game plan ดูนะใจเย็นนะมัน ยังมีอย่างที่บอกรูปอย่างรูปคดีเนี่ยวันนี้ไม่ได้พูดเรื่องคดีนะแต่รูปคดีเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคำร้องล่าสุดเอ่อ เอส อี ซี เนี่ยเอามุกไอเขาเรียกว่า สิทธิอภิสิทธิ์ของทนายกับลูกความเนี่ยมาใช้นะซึ่งทนาย เจเรมี่นะภรรยาแกก็ออกมาบอกโอ๊ยมันไม่เข้าข่ายหรอกนะก็ก็เป็นลูกเล่นเหมือนเดิมพยายามจะยื้อคดีอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมูลไม่มีนะรูปคดีเราไม่เปลี่ยนนะครับนะ คลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกกำหนดการเรียบร้อยหมดแล้วนะถ้ายังไงอย่าลืมไปดูนะว่ากำหนดการ จะมีอีเวนต์สำคัญช่วงเดือนไหนบ้างนะครับโอเคนะครับนะก็หวังว่าคงจะให้ใจเย็นๆได้บ้างนะแล้วก็ตั้งสตินะแก้ไขครับนะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ